อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ถ้ำที่อยู่เบื้องหน้าของครูบาอาจารย์นี้ ในสมัยพุทธก่อนพุทธกาลหรือพุทธกาลเรียกว่าถ้ำสุกรขาตา คำว่าสุกรขาตาเนี่ย มาจากสามคตินะครูบาอาจารย์คติแรกก็คือหินเบื้องบนที่เป็นเงื้อมอยู่ข้างบนเนี่ย มีสันฐานคล้ายกับคางหมู ในคติที่สอง เล่ากันว่าในสมัยก่อนพุทธกาลเนี่ยบริเวณถ้ำแห่งนี้มีเห็ดชนิดหนึ่งขึ้นอยู่ แล้วก็หมูป่าบริเวณนี้ชอบเข้ามากัดกินเห็ดพวกนั้น อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อถ้ำว่าสุกรขาตา ส่วนอีกคติหนึ่ง ท่านก็แปลกไปเลยว่าหมูป่าน่ะได้หายเข้าไปในถ้ำบริเวณนี้นาน คติจะคล้ายกับ ภูเขาอิสิกลิ จึงได้ว่าชื่อว่าถ้ำสุกรขาตา ซึ่งในครั้งพุทธกาลถ้ำแห่งนี้ในวันขึ้น15ค่ำเดือน3เวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับ นั่งอยู่ตรงนี้โดยมีพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาถวายงานพัดอยู่เบื้องหลัง พระธรรมทูตที่ฟังเรื่องราวเสร็จก็จะ พนำพากล่าวคำบูชาพุทธสถานเพื่อปลุก ศรัทธาอีกขั้นตอนหนึ่งนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสา ธุ
สาธ
สาธุ สาธุเดี๋ยวนะผม
สาธุ ตรงนี้เป็นถ้ำของพระมหากัสสปะ
ก็หอบแล้ว
นะครับถัดไปก็จะเป็น
น้องเนียนนั่งรอกันแป๊บนึง
คันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์นะครับนี่คือบนยอดเขาคิชกูฏนะครับ
อ้าวพระอาจารย์นะกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ด้านล่างนะผม
มาถึงยอดเขาคิชกูฏแล้วนะครับ
เทส เรายังมีสถานที่สำคัญอีก 3-4 จุดนะผมคติอินเดียโบราณเราจะจำได้ใน
เป็นจุดที่พระเจ้าพิมพิสาร
พระธรรมบท เรื่องพระเจ้าวิสุทธัตถะ
เสด็จขึ้นมาเฝ้าพระพุทธองค์ที่เขาคิชกูฏแห่งนี้นะครับ
ที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก่อนที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระเจ้าพระองค์ก็ถอดเครื่องทรงออกทั้งหมดเช่นเดียวกัน
เนี่ยบางท่านเดินไม่ค่อยไหวก็จะใช้เสลี่ยง นะฮะแบบนี้ครับ
ต่อไปเราก็จะเคลื่อนขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏแล้วนะผม
ทางขึ้นเขาคิชกูฏ
น้องเนนหยุดบริเวณนี้ก่อนนะน้องเนนนะเดี๋ยวจะได้
สุดยอดตรงนี้เป็นคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์ครับ
ชี้ให้ครูบาอาจารย์ชม เทส คิชะแปลว่าแรงคูตะแปลว่ายอดหรือว่าหัว อันนี้ปัจจุบันก็ยังมีสันฐาน
เขาหัวแร้งนะครับเรียกว่าเขาคิชกูฏครับ
คล้ายกับ นกแร้งอยู่
คล้ายกับอีแร้งหัวของนกแร้ง
แล้วก็อีกคติหนึ่ง
นี่คือเขาคิชฌกูฏหรือเขาหัวแร้งนะครับ
เดี๋ยว
ยอดสุด
เสร็จ
ของเขาคิชฌกูฏ
ด้านในที่พระอาจารย์มหามัมยืนอยู่นะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์
อันนี้กุฏิพระอานนท์นะผมกุฏิพระมหาเถระในพระอานนท์อยู่ตรงนั้น ตอนนี้เป็นกุฏิของ พุทธอุปถากคือพระอานนท์เถระ
นี่ครับ
ซึ่งเป็นเอตทัคคะทางด้านมีห้าประการ
ก็มีตำนานเล่าว่านะครับในอดีตชาติของพระพุทธองค์เคยเป็นพระโพธิสัตว์
คือผู้มีสติผู้มีคติผู้มี
เสวยพระชาติเป็น
แล้วก็เป็น
พญาแร้ง
พระอุปถาก
นะครับเลี้ยง มารดาบิดาที่
ทางด้านมุมเล็กๆที่ไม่ชีถามตรงนี้นะไม่ชี
ยอดเขาแห่งนี้ครับ ตรงนี้เป็นที่ตั้งของคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์นะครับ มาถึงจุดนี้ก็ถือว่ามาถึง
ก็ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะก่อนที่จะเข้าเฝ้า
จุดสูงสุด นะครับของเขาคิชฌกูฏครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็หาที่ร่มๆเข้าเฝ้า
พระคันธกุฎีครับตรงนี้ น้อมบูชาพระพุทธองค์เป็นพุทธบูชาบนยอดเขาคิชฌกูฏ
ชยา มา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิโปชยามา อิมินาสการเรนะ วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสังโฆ สังฆังนามามิ
ตรงนี้เป็นกุฏิของพระอานนท์พุทธอุปถากนะครับ ด้านโน้นเป็นคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์ พระอานนท์เฝ้าดูแลอุปถากพระพุทธองค์เรียกว่าเป็นหน้าห้องก็ว่าได้นะฮะ จุดนี้ลงไปยังถ้ำที่อยู่ของพระมหากัสสปะครับ ขาลงจากเขาคิชฌกูฏนะฮะก็จะชิวๆหน่อยนะครับ แต่ขาขึ้นนี่แหม <laughs> ได้หอบ เนี่ยวิวทิวทัศน์ระหว่างทางลงจากเขาคิชฌกูฏครับ ทางลงเขาคิชฌกูฏครับ